สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำพานดอกบัวถวายพระกันค่ะ วันนี้ดอกบัวของเราก็จะเป็นสีชมพู แซมๆสีขาวนั้นก็ จะทำมาจากดอกพุดค่ะ มาดูอุปกรณ์ของเราเลยก็จะมี โอเอซิส มีพาน มีดอกบัว ใบดอกพุด แล้วที่ขาวๆนั่นก็คือดอกพุดค่ะ ส่วน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมอื่นๆก็จะมี ลวดเล็กค่ะ เป็นลวดพันสำเร็จ ลวดขนาดใหญ่ ฟอลาเทป ครีมตัดลวดค่ะ และกรรไกร เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาทำช่อดอกเข็มกันค่ะ ก็ทำจากดอกพุดนะคะ เริ่มต้นเราก็ใช้ลวดเล็ก มาตัดให้ได้ขนาด 3.5 เซนติเมตร จำนวนที่ใช้ก็จะอยู่ที่ 7 ถึง 18 ชิ้นค่ะ เราก็จะทำทั้งช่อเล็กช่อใหญ่ แล้วหลังจากนั้นก็เอาลวดเล็กที่ตัดไว้มาต่อเข้ากับลวดใหญ่ โดยใช้ฟอราเทปในการพันค่ะ ความยาวของลวดเล็กที่พ้นจากฟอราเทปไปจะอยู่ที่ประมาณ 3 เซนติเมตร คือพยายามให้เท่าๆกับดอกพุดที่เราเก็บมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็แยกลวดเล็กออกให้แผ่รัศมีกระจายไปทั่วๆคล้ายๆร่มค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็นำดอกพุด ขนาดเล็กเอามาสวมไว้ตรงกลาง ดอกพุด ขนาดใหญ่ก็เอาไว้ตรงริมๆนะคะ ส่วนขนาดกลางๆก็เอาไว้ช่วงกลางๆค่ะ พอเราเสียบทั้งหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะลักษณะคล้ายๆช่อดอกเข็มเนาะ เดี๋ยวต่อไปเรามาพับดอกบัวกันค่ะ ก็เป็นบัวหลวงนะคะ ก็เริ่มจากพับด้านซ้าย พับด้านขวา แล้วก็พับด้านซ้ายอีกทีหนึ่ง พับแล้วก็เก็บไว้ตรงกลางค่ะ มองจากด้านซ้าย จากด้านขวาก็จะเห็นลักษณะเป็นกลีบ2ชั้นทั้ง2ด้านเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ เริ่มจาก พับด้านซ้ายให้เป็นแหลมๆ พับด้านขวา แล้วก็พับกลับมา ตรงกลางอีกที ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ ค่ะมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วก็จะ พับยากหน่อยเพราะว่าจะติดกับเกสรเขา เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาจัด ลงในพานกันแล้วค่ะ เริ่มต้นแล้วก็เอาโอเอซิสมาประกอบกับพาน ให้ความสูงพ้นจากพานประมาณ 1 ถึง 1.5 นิ้วค่ะ หลังจากนั้นก็ ตัดโอเอซิส ให้มีลักษณะไม่เป็นเหลี่ยมมาก เวลาเราปักดอกบัวจะได้ปักง่ายๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็นำดอกบัวมาวัดขนาดเทียบกับปากของพาน ให้ได้ความยาวเท่ากับปากของพาน แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก 2 นิ้ว เผื่อระยะสำหรับที่เราจะปักลงไปในโอเอซิสค่ะ หลังจากนั้นก็นำดอกแรก มาปักลงตรงกลางของโอเอซิสเลย ส่วนดอกที่2 ขนาดก็ความยาวเท่ากันนะคะ ทุกดอกความยาวจะเท่ากัน ดอกที่2จะปักลง ที่ ส่วนล่างสุดของโอเอซิส ดอกที่3ก็จะปักไว้ระหว่าง ดอกที่1กับดอกที่2ค่ะ ก็ให้ลักษณะของดอกก็ลักษณะโค้งๆลงมา เราจะทำทั้งหมด4แนวในแนวตรงกันข้ามกัน แล้วหลังจากนั้น ก็ค่อยเอาดอกบัวดอกอื่นๆมาเสริมตรงที่ยังมีช่องว่างเยอะๆอยู่ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเสริมดอกบัวไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เราเห็นว่าโอเคแล้ว กำลังดีแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้มีช่องว่างเลยนะคะ เรา ก็มีช่องว่างไว้นิดหน่อยเพื่อความสวยงาม แล้วระยะห่างของดอกบัวแต่ละดอกก็พยายามจัดระยะให้สม่ำเสมอกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ดอกบัวของเราก็หมดไปแล้ว ตอนแรกกะว่าจะทำทรงครึ่งวงกลม ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นทรงพุ่มแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงล่างๆ ก็จะไม่ได้ลงไปถึงช่วงล่างๆของพานนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำดอกพุด มาปักใส่ในช่องว่าง ดอกพุดนี่ถือว่าเป็นดอกรองนะคะ เราจะปักให้ต่ำกว่าดอกบัวของเรา ปักลงไปในส่วนที่เป็นช่องว่างค่ะ เราก็จะปักให้เขากระจายไปทั่วๆค่ะ ก็เอาให้สมดุลค่ะ ซ้ายขวาบนล่าง ก็เอาให้สวยงามค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็ปักดอกพุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เราก็ยังมองเห็น ความไม่เรียบร้อยอยู่นะคะ ยังมองเห็นโอเอซิสอยู่ เดี๋ยวต่อไปเราจะใช้ใบพุดในการมา ปิดโอเอซิสไว้ไม่ให้มองเห็นแล้วก็เพิ่มสีเขียวๆ ถือว่าใบพุดนี่เป็น background ของ พานดอกไม้นี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ ในส่วนไหนที่เราสามารถมองเห็นโอเอซิสอยู่ ก็เสียบเข้าไปเลย ดูแล้วการปักใบดอกพุดจะค่อนข้างทุลักทุเลค่ะ เพราะว่าดอกไม้เขาจะค่อนข้างแน่นแล้ว ก็แนะนำสำหรับคนที่จะทำ ครั้งต่อไปนะคะ ก็ ให้เสียบใบพุดก่อนดีกว่าค่ะ จะง่ายกว่า เนาะ ก็เสียบไปเรื่อยๆค่ะ เสียบไปจนเต็ม ถ้าเกิดมีส่วนไหนที่ระลงมา ปิดบังวิสัยทัศน์ คือยังไม่สวยงามเท่าที่ควรก็สามารถตัดตกแต่งออกได้ค่ะ ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ลองไปทำดู สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคราวหน้าเรากลับมาพบกันพร้อมกับของสวยๆงามๆอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ